จากโรงเรียนฝึกหัดครูเมืองกรุงเก่า สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ผู้นำด้านนวัตกรรมการศึกษา และพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ด้วยทุนทางวัฒนธรรม แห่งเมืองมรดกโลก มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มีการจัดการเรียนการสอน และสร้างกระบวนการเรียนรู้แก่นักศึกษาให้มีทักษะ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้อย่างมีคุณภาพ ตอบโจทย์ความต้องการของท้องถิ่นและประเทศชาติ โดยมีการจัดการเรียนการสอนในคณะต่างๆ ดังต่อไปนี้ คณะครุศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตครูที่มีความรอบรู้ทางวิชาการ และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และบุคลิกภาพความเป็นครู เป็นแหล่งเรียนรู้ควบคู่งานบริการวิชาการสำหรับบุคลากรทางการศึกษา มีความเป็นเลิศด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ที่มีคุณภาพและจิตสาธารณะ ส่งเสริมการวิจัยเพื่อพัฒนาและสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ที่บูรณาการกับศาสตร์อื่น ๆ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ และมีทักษะแห่งอนาคตในการทำงาน เพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศ เป็นผู้นำในการจัดการศึกษา การวิจัย สร้างนวัตกรรม และการให้บริการทางวิชาการ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับภูมิภาค คณะวิทยาการจัดการ มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความเชี่ยวชาญด้านบริหารธุรกิจ และบุคลากรวิชาชีพอย่างมีคุณภาพ ภายใต้หลักสูตรที่ทันสมัย มุ่งสู่ความเป็นสากล ด้วยบุคลากรที่มีศักยภาพหลากหลายสาขาวิชา และส่งเสริมองค์ความรู้ให้กับบุคลากรท้องถิ่น สามารถสร้างงาน สร้างธุรกิจ สู่ผู้ประกอบการที่พึ่งพาตนเองได้ พร้อมทั้งพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ธุรกิจจำลอง และเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงแบบมืออาชีพ บัณฑิตวิทยาลัย มีการจัดการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ปริญญาโท และปริญญาเอก หลากหลายสาขาวิชา อย่างมีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของสังคม เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรในท้องถิ่นได้ต่อยอดองค์ความรู้ เพิ่มศักยภาพการทำงาน และส่งเสริมความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นหน่วยงานเทียบเท่าคณะ มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกระดับอย่างมีคุณภาพ สร้างเครือข่ายทางวิชาการ และเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูของนักศึกษา พร้อมพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นผู้นำทางสังคม บูรณาการองค์ความรู้สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ พัฒนางานวิจัยในชั้นเรียน และสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทางการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มีการบริหารจัดการงานวิจัย และงานบริการวิชาการ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันวิจัยและพัฒนาเป็นหน่วยงานส่งเสริม และเผยแพร่ผลงานวิจัยระดับชาติ นานาชาติ และสนับสนุนคณาจารย์นักวิจัย ผลิตงานวิจัย งานสร้างสรรค์ สร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ท้องถิ่น และสังคมอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังทำหน้าที่ศึกษา สืบสานและสร้างสรรค์องค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของอยุธยา สู่การบูรณาการกับการเรียนการสอน การอนุรักษ์ และยกระดับภูมิปัญญา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอยุธยาศึกษาเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนหลัก ในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมีการบริหารจัดการเพื่อมุ่งสู่การเป็น Smart University โดยมีสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เพื่อยกระดับสู่การเป็นมหาวิทยาลัยอัจฉริยะอย่างยั่งยืน นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังมีแหล่งสนับสนุนการเรียนรู้ ได้แก่ ศูนย์ศึกษาดาราศาสตร์ ศูนย์ภาษาและการศึกษานานาชาติ ศูนย์นวัตกรรมและดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ศูนย์สเต็มศึกษา ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ และศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพธุรกิจ เป็นโอกาสให้การผลิตบัณฑิต และการพัฒนามหาวิทยาลัยมีความแม่นยำ ตรงกับสภาพปัญหาและความต้องการของประเทศ อีกทั้งยังมีศูนย์บริการให้คำปรึกษา เพื่อแนะนำแนวทางแก่นักศึกษา ให้สามารถเข้าใจปัญหาและหาทางออกได้อย่างเหมาะสม ส่งผลให้นักศึกษาประสบความสำเร็จ และเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นมหาวิทยาลัยแห่งการบูรณาการ ผสานองค์ความรู้สู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เน้นการสร้างนักศึกษาให้เป็นวิศวกรสังคม โดยพัฒนานักศึกษาให้มี soft skill ผ่านกระบวนการเรียนรู้ สามารถคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล มีทักษะการสื่อสาร การประสานงาน การเป็นนวัตกร มีความรักและผูกพันต่อท้องถิ่น และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ยังมีหลักสูตรอบรมระยะสั้น นันดีกรี ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับคนทุกช่วงอายุ เพื่อยกระดับทักษะที่มี และสร้างทักษะใหม่ที่จำเป็นต่อการทำงาน สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของกำลังคนในประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา พัฒนาขับเคลื่อนองค์กรสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว โดยได้เข้าร่วมการประเมินจัดลำดับมหาวิทยาลัยสีเขียวโลก UI Green Metric World University Ranking มีผลการประเมินอยู่ในลำดับที่ 20 ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย และอันดับต้นของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ จึงพร้อมก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขอย่างยั่งยืน เราใส่ใจคุณภาพชีวิตของนักศึกษา ท่ามกลางธรรมชาติ โบราณสถาน อาคารเรียน ที่นี่มีพื้นที่สาธารณะ และสิ่งอำนวยความสะดวกสนับสนุนการเรียนรู้ที่ครบครัน เพราะการศึกษาของคนในสังคม ชุมชน ท้องถิ่น เป็นเรื่องสำคัญ จึงมีเรา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ผู้นำด้านนวัตกรรมการศึกษา และพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ด้วยทุนทางวัฒนธรรม แห่งเมืองมรดกโลก